โรเมโอ ลาเวีย มิดฟิลด์วัย สิบแปด ปี ย้ายออกจากอันเดอร์เลช สโมสรในเบลเยียมมาร่วมทีมแมนซิตี้ในปี สองพันยี่สิบ เป็นการเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกของเขา เส้นทางนักฟุตบอลของเขาไม่ได้ราบรื่น เขาต้องเริ่มต้นด้วยการลงเล่นให้กับทีมสำรองของแมนซิตี้ เขาได้รับโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ของแมนซิตี้ในเกมบอลถ้วยเท่านั้น เป็นเกม เอฟ เอ คัพหนึ่งนัดและเกมคาราบาวคัพอีกหนึ่งนัด ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่ที่นี่ เขาได้ลงเล่นกับทีมชุดใหญ่เพียงแค่สองนัดเท่านั้น ฟังไม่ผิดหรอกครับ หากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนให้ทุกคน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ โรเมโอ ลาเวีย ย้ายมาร่วมทีมเซาท์แฮมป์ตัน ก่อนที่จะเริ่มฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม โดยค่าตัวประมาณ สิบสี่ ล้านปอนด์ เป็นค่าตัวที่สมน้ำสมเนื้อเลยสำหรับเด็กอายุแค่ สิบแปด ปี ที่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองมากนัก การย้ายทีมของเขา มีเงื่อนไขพิเศษสำหรับแมนซิตี้ นั่นคือแมนซิตี้สามารถซื้อตัวเขากลับไปได้ด้วยราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ เรื่องนี้บ่งบอกถึงความสามารถของเขาได้เป็นอย่างดี พวกเขาเชื่อว่าลาเวียมีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดได้ในอนาคต โรเมโอ ลาเวียก็ดีพอที่จะเป็นจุดสนใจกลายเป็นกำลังสำคัญของทีม แม้ว่าทีมเซาท์แฮมป์ตันจะตกชั้นไปแล้ว แต่ความสามารถของเขายังคงเป็นที่ต้องการของทีมในพรีเมียร์ลีก เวลานี้เขาเป็นที่สนใจของทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ล่าสุดบริษัทรับพนันอย่างถูกกฎหมายในอังกฤษ ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัว โรเมโอ ลาเวีย กองกลางดาวรุ่งของเซาท์แฮมป์ตันไปครอบครอง ตามมาด้วย อาร์เซนอล เชลซี นิวคาสเซิล และแมนยู สำหรับค่าตัวของโรเมโอ ลาเวีย น่าจะอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์ เนื่องจากมีเงื่อนไขที่แมนซิตี้สามารถซื้อเขากลับได้ ในตลาดครั้งหน้าที่ราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ หากจะปล่อยนักเตะในตลาดรอบนี้ ราคาก็ต้องมีมากกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์อย่างแน่นอน สำหรับฤดูกาลแรกบนพรีเมียร์ลีก เขาสอบผ่านแบบสบายๆ เขาลงเล่นกับเซาท์แฮมป์ตันไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า เกม ยิงไป หนึ่ง ประตู ในขณะที่ผลงานของทีมย่ำแย่เพียงใด แต่เขาก็ยังคงสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น โรเมโอ ลาเวีย เป็นนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ธรรมชาติของเขาชอบเล่นเกมรับมากที่สุด เขาจะคอยอยู่หน้าแผงหลัง คอยเสียบสกัดซึ่งเป็นพื้นที่อันตราย ก่อนจะถึงพื้นที่สำคัญ มีพละกำลังในการเข้าประทะที่แข็งแกร่ง มีความเร็ววิ่งไล่บอลได้ตลอดทั้งเกม จุดนี้เองทำให้ลิเวอร์พูลต้องการเขามาประจำการแทนที่ฟาบินโญที่โรยราหรือย้ายไปจากถิ่นแอนฟิลด์ ในวัยเพียง สิบเก้า ปี ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีโอกาสพังงาดเป็นยอดดาวเตะ และมันก็มีแนวโน้มเป็นไปได้สูงด้วย ซึ่งแมนซิตี้ก็ได้คาดการณ์ล่วงหน้าของนักเตะรายนี้มาก่อน ในเงื่อนไขของสัญญาที่แมนซิตี้สามารถจะซื้อกลับนักเตะรายนี้ในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ แสดงว่าแมนซิตี้คงเห็นอะไรบางอย่าง ในตัวโรเมโอ ลาเวียในก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว ส่วนใหญ่นักเตะดาวรุ่งจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงเกินไป ขาดความละเอียดรอบคอบทำให้บางครั้งยังพลาดเสียบอลง่ายเกินไป การตัดสินใจในจังหวะชี้เป็นชี้ตายที่ยังต้องปรับปรุง หากได้รับการแนะนำจากยอดกุนซืออีกสักหน่อย จะทำให้เขากลายเป็นนักเตะขวัญใจแฟนบอลได้อย่างแน่นอน ล่าสุด ฟาบริซิโอ โรมาโน เหยี่ยวข่าวชื่อดังรายงานว่า แมนยูไนเต็ดยังสนใจปาดหน้าคว้าตัวโรเมโอ ลาเวีย แข้งดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีจากเซาแธมป์ตันมาร่วมทีมเหมือนกัน แม้ว่าดาวเตะรายนี้จะเป็นเป้าหมายของหงแดงก็ตาม มองในความเป็นไปได้ ก็มีสิทธิ์ที่แมนยูจะคว้าตัวโรเมโอ ลาเวียไปอยู่ในโรงละครแห่งความฝัน เพราะแมนยูเองก็ต้องการนักเตะในตำแหน่งนี้อยู่เหมือนกัน ทางด้านแมนซิตี้หลังจากขายนักเตะรายนี้ไปแล้ว ก็ยังไม่มีข่าวความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้นะครับ หากปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปถึงตลาดรอบหน้า มันก็ไม่แน่ หากเป๊ป กวาดิโอลาเปลี่ยนใจต้องการคว้าตัวลาเวีย มาเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของแมนซิตี้อีกครั้ง เชื่อได้เลยว่า นักเตะไม่ว่ารายไหนหากผ่านมือของกวาดิโอลา รับรองได้เลยว่า เขาคนนั้นจะต้องมีศักยภาพที่เพิ่มขึ้นอีก จะทำให้เรือใบมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งรายเซาแธมป์ตันต้องการขายนักเตะรายนี้อยู่แล้ว และตัวของนักเตะเองก็มีความต้องการที่จะไปอยู่กับสโมสรใหม่ เพื่อโอกาสประสบความสำเร็จบนเส้นทางของนักฟุตบอลอาชีพ แม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีทีมใดประกาศคว้าตัวโรเมโอลาเวีย แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ เชื่อว่าต้องมีอย่างแน่นอน เพราะฝีเท้าของเขา หากต้องลงไปเตะในลีกรองก็คงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่สุด และคงต้องเสียดายอีกครั้ง หากสโมสรที่มีข่าวกับนักเตะรายนี้ ต้องพลาดคว้าตัวโรเมโอลาเวีย